ทำร้ายทำร้ายทำร้าย
จ้า
เปิดยังเช็คแป๊บ
กูถ่ายประจาน
ไม่โดนไม่โดนกูหลบอยู่ดี
พี่ถ่ายประจานผมเศร้าเนี่ยพี่อย่าทำผมเลย นี่ ไอแดงมันเป็นนักสู้
โอ้
ใช่ไหมโจ้ไอแดงมันเป็นนักสู้
โอ้
กูไป skill ดีกว่า
เหี้ยวะเนี่ย
อุ้ย
ลากของไปแม่ง
พวกคิวเยอะว่ะโอ้ยโหมึงเล่นบ่อยขนาดนั้นเลย
ไม่ได้เล่นบ่อย
มึง700 คิวอ่ะ
กูสปอนใครลงมากูสปอนกูบอกแค่นี้แหละ
มึงไหวเหรอ
ทำไมคุณต้องเล่นโอคาเรนมันกองงานเหรอ เล่นยากนะโอคาเรน
ไม่อยากกองจัด
ไม่รู้
โบ๊ะอะไรอ่ะ
ก็เอากูหมุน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 
ไอ้มึง โอ้โห ถามจริงอันนี้เน็ตกูปิงเลยเนี่ยใครปิง
ฮุกโดนหมัดฮุก
เอา กูกลัวเคาน์เตอร์แล้วนะ
เดี๋ยวมึงเจอหมัดฮุกเอ้า
นี่โดนเรียบร้อยแล้วก็นี่นี่นี่
ไม่ขอโทษพี่
โบ๊ะ
เฮ้ย
เอ้ยโอ้โหแม่งบินจัด
เอ้ากูกันแล้วนี่
อืม
อ้อ เฮ้ย
ก็ไม่โคตรขี้โกง
โอ้โห ระเบิด เอ้ยมึงโอ้โหมึงต่อย อันนึงนะ
เฮ้ยเจ็บนะเว้ย
ฉันว่าเพลงมันแปลกๆเพลงมันดังแปลกๆอ้อลืมแชร์ไลท์แป๊บนึง
เอาหมัดฮุกกู เฮ้ย
อ๋อค้างค้างตัวอะไรกัน
อ้าว
อย่านะเว้ย
ว้าวไม่โดน
คนที่อะไรมาแชร์ไลท์ตัวเองกัน
อ๋อคือ เอามองมาแล้ว skill กูไปแล้ว บุ้ม
อ้อ
อ๋อกดไม่ได้อ๋อ
ปุ๊บว้าเลย
เละอ้วนนี่ใครเนี่ย
เฮ้ย
ไป ไปเลย
เฮ้ย
ไหนกูเล่นโกคูมึงดิ
กันกัน
วะ
โกงโกงอยู่แต่ก็โอ้คนนึงโกงกว่าว่ะ
นั่นทำไมอ่ะ
แต่มันก็รู้
โอ้โอ้ลูฟี่แม่งเอ้ยแต่ลูฟี่แม่ง
มึงเล่นมันก็รู้
combo โคตรง่ายเลยมีตายแล้ว
ใช่จริง ตูม ไอ้สัตว์มันเก่งอะ
ผมทำอะไรผิดครับ อ้าย
โกคูเล่นเล่นยากไหม
ไม่รู้
เออ
เล่นยากไหม
โอ้โหไอ้แม่นเสียงโอ้โห
เฮ้ย เล่นเล่นนามีเกิน
เป๊ปซี่ระเบิดใส่หน้ากู
มีเกิน
ขวายเหี้ย
เรากับโดนแต่กันนะ
เอ้า อย่าด่ากันเราเป็นมนุษย์ซึ่งกันอย่าด่ากันเลย
เราก็
เฮ้ยบอลเหี้ย
ฉันก็เป็นมนุษย์เหมือนกับทุกคน
ไม่เอาไอ้พอแล้ว
มุกจากไม่ขำ
ไอ้เหี้ย
มันเป็นไงเปิดอะไรได้
เฮ้ยยาแนท
ไม่ไม่
เสียงระเบิด
แนทยา
ฮะ
เปิดอะไรได้เสียงระเบิด
ระเบิดตุ้ม
ย่า
เหี้ย
เฮ้ย
ขออุ้มหลุม
กูจะจำไว้กูจะไม่เอาเป๊ปซี่ใส่ขวดเวย์โปรตีน
มันฮุก
โอ้โหเหี้ย
นี่หลบหลบหลบกูหลบแล้วกูดิจิตอลไง
ไอ้เหี้ยไม่โดนเลย เฮ้ยเสียงใครจะทอนวะ
โคตรน่ากลัวเลย
เฮ้ย อ้อฮึบกูมีอักตายอีกแล้ว
เอา กักว่ะ
มันมี
Heavy Machine Gun
ขอโทษ
อ้อ เร็วเกิน
โอ้ยอะไรเนี่ยมีท่าหลอกอ่ะ
มันมีเฟกได้ มันมีท่าหลอกได้อะโกคูมันมีหลอกเยอะ
เฮ้ย
เอ้ยไอ้เหี้ยกันไม่ได้นี่หว่า เอ้ย
ไปได้แค่ว้า หมัดมันไม่ถึงอะ
กูยังไม่ตายกูยังไม่ตายกูยังไม่ตายเว้ย
ไม่ตายเหรอ
เอ้ยไม่โดน เอ้ยเอาอันนี้กูตายแน่
เฮ้ย
เออกูโดน
เรียบร้อย หัวแตกเอ้ยทับสวทับสวเอ้ย
โอ้ยไม่มีท่าขยับเยอะ
ไม่ได้ซ้ำศพ กูไม่ได้ซ้ำศพไปสัตว์กูซ้ำไข่มันนี่
โอ้ย อันนี้บูลลี่นะ
ไม่ได้บูลลี่ครับคิดเองล้วนๆสมองมีแค่นี้แหละคิดได้เท่านั้น
โอ
เออ้
ย
ไปได้แค่ว้าไม่ได้
อะไรอะไรไม่ไฟนอลหรอก
กูก็เป็นมนุษย์เหมือนกับมึงนะเว้ยด่ากูทำไมวะ
โอ้ฉันรักฉันกลัวเป็น
มันโอ้ยไม่โคตรโกงเลยวะกระดุน
ว้ายไปกับกู
นี่ไงครับคุณบอกไม่โกงไม่ใช่เหรอ
เรียบร้อย
เหี้ย
โอ้ก็เลยโคตรขี้โกงเลย
ได้เลย โกงชิบหาย
โอ้ขอลิงก์พี่หน่อยดิ
เอะก็ปัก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 
น้ำในบ้านดัง
เอะก็ปักปักปักเลย
ไอ้ทรงช่างย้อมผม
ดงใดใดเดา
โอ
ไอ้ทรง้ช่างย้อมผมสีตกที่ไหนวะนะ
อ่า
เอาลิงก์พี่มา
อ่ากระเดาะตุย
เดี๋ยวตุยปอบ
ไอ้สัตว์มึงคนพม่าใช่ไหม
อุ้ย
บอกไม่
มึงไม่ต้องเสือกออกไป
กูคนเขมร
อ้าว
กูเปิดเคาน์เตอร์มึงตีกูเหรอ
เอาไว้เลยเอาไว้ไหน
เอาอะไรมึงอะไรมึง
เอาส่งมาเถอะ
มึงจะเอาใช่ไหมมึงจะเอาใช่ไหม
ส่งไปไหน
มึงจะเอาไหมล่ะกู
เอามาเลยเอามาเลย
มึงจะเอาได้จัดไป
ไม่เกี่ยวหรอก
กูจะไปแปะอะไร
ไอ้กูไปซ่องช่องช่องห้อง
ไอสัตว์ตัวเดียวกูเนี่ย
เออ มึงวางอะไรก็ได้
ห้องคุ้มคนข้าง
ไม่ใช่นี่หว่า ไอพี่มันตัวอะไรวะ ลูฟี่นะ
ลูฟี่โกงนะเว้ยคอมโบง่ายสุดละ
โกงดิ
ไปแล้วไปไม่ทัน
ห้องนี้อันตราย
อากระโดดตุ้ยปุ่ม
แม่มึงอะ
แม่ใคร
อะไรวะเนี่ย
มันเป็นท่าบล็อก
เรียบร้อยปักหมุดเรียบร้อย
ว้าโดนหมัดยุคุ
มันดูมันแบบมันดูเป็นไงวะ
นั่นน่ะดิ
เขียนไปงี้แล้วเปล่า
ไม่รู้
ฮะ
ปึ้ง
อ๋อไอ้เหี้ยมันยังยืนเหรอ
โอ้มาจับกูมาโอ้ อ้ายขอโทษ <laughs> ตัวเหี้ยอะไรอะ
ไปข้างล่างกับกู
ลูฟี่ดิครับ
อ้าวไม่ไปหรอก
ไปคนเดียวกูไม่ไปไปคนเดียว
กูยังไม่ไปเว้ย เคาน์เตอร์แม่ง
เนี่ยมันกูต่อยไปแล้วมันต่อยไม่เข้าไอ้
กูก็เคาน์เตอร์ไงมันเลยโปะหน้า
อ้าย
มันกูท่าในใจเขายากเลย
อุ้ยเหี้ยโอ้โห skill โอ้โหโอ้โห เฮ้ยอันตีแม่งเลยสิ
ไม่ปิงไม่สนุกเลย
นันตีทำเหี้ยอะไรเนี่ย
ปิงเหรอ
โกงโกง
ไม่ ไม่ปิงเกมมันอืดอยู่แล้ว
กลางอาณาเขต
ไอ้สัตว์มึงเปิดเหรอไอ้สัตว์เดี๋ยวโดดกำลับเดี๋ยวโดดกำลับอติมา
ไป
ไปมาแล้วไอ้เหี้ย
ช่วยด้วยครับ
มันไงโดนได้ไง
ไอ้ควายมึงไม่โง่จริง
เฮ้ยกู อยากกำลาบมันว่ะขอแป๊บนึง
เอ้ยเอ้ยเอ้ยกำลับกูเลยเหรอ
ยอด
เอาเลยดิ
สลอน
สลันพัด
โอ้โห โอ้เต็มเลย
ช่วยด้วยกูคึก
เฮ้ยอย่าทิ้งกู กูยอมแล้วหมู
ผมเล่นดี
โบ๊ะ เดี๋ยวกูจะเล่นมึง
มโหฬารแจ๊ะ ยกมโหฬารกาตุ้ม
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ถ้าเป็นว่าโหราแพะจะเกิดอะไรขึ้น
โอ้
โอ้โหปิวเลยอ่ะ
โอ้ยเหี้ยเสียงกู
อู้มันไบซิเคิลกูไอ้เหี้ย น่ากลัวจัด
โอ้ยมโหรากา
ทำอะไร
ไปเลยสตาร์ไปที่น้ำ
อ่ะอ่ะ
โดนกูโดนกู
กูก็มีท่าเหมือนมึง
โบ๊ะ
ว่า
ตอนอะไรวะเอ้ยเดี๋ยวมึงใคร
เอ้ยเอ้ยเอ้ยความว้า
เดี๋ยวมึงใครเดี๋ยวมึงใครเนี่ย โอ้โหเฮ้ย
โอ้ โอ้
ขี้แตก
อ้าวขาดครึ่ง
ตัดครึ่งคู่ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยขี้โกงไอ้สัส
กูต่อยมโหฬารกาย
มา
ลุยขี้โกงนี่หว่าเนี่ย
เออ พี่ยาพี่ผมยอมแล้วพี่แต่ก็มาเหอะมา
วันนี้ผม
โอ้ย
มึงคิ
อ่ะคิดอะไร
ดว่ากูย่างกระหม่อมกับมโหฬารกาได้ป่าวะ
โอ้อายกูอีกแล้วอ่ะ
ซุ่ม เออกูตายละ
ตายละ
มากูตายละ
หัวหลุดออกบ่า
ไอ้พม่าที่ไหนวะ
โอ้บวมตัวบวมตัวบวม
อย่ามาขำมาจัดไอ้ยี่อ้วน
เอ้ย ไอสัตว์นี่
สะ หมัดฮุก
ไอ้ เดี๋ยวมึงเจอหมัดซุป
เดี๋ยวมึงจะไปมึงเอา
เออ
skill ยังไง
เออลืม
เอากู
โอ้ยไอ้เหี้ยเบรกดัน
ย่อ ทอร์นาโด ยัดตาม
โอ้ยไอ้เหี้ยจุ่มดินไอ้สัตว์ เฮ้ยกูติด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 
ตุ้มอุ้ยนั่นนี้นั่นนี้
ช่วยด้วยช่วยด้วย
นั่นนี่ไงนะ
โอ้ยรอดแล้วเว้ย
กูเกลียดคำนี้ นั่นนี่จะปามึงเนี่ย
โอ้มามามา
โอ้ยโอดิ่ง ดิ่งพุทธา
เอ้ยมันล้อมึงอะฆ่ามึง
มึงจะโผล่หาพอมึงเหรอเอาได้
เอ้ยเดี๋ยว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 
มาไอ้สัตว์คนไหนเดี๋ยวกูจะฟ้องให้หมดเลย
โดนกู เรื่องแบบ จ้า
เออ
เอ้ยเดี๋ยวไอ้เหี้ยอย่าทำกู
เรียกทอร์นาโดมัน
อย่าทำผมพี่ผมอย่าทำผม
ไม่ได้ทำกู ผมทำจริง มึงก็โหดโพด โบ๊ะ
หมา
เดี๋ยวใครไม่รู้ใช่ไหมเดี๋ยวไปกัน
มึง โดนกู
มึงสีโดนกู
ไอ้มึงใครเนี่ย เออมึงใครอีกตัว
เอาแล้วทำไมต้องโดนกู
เอาโทษ บุ้ม
อู้
เอ้ยเอ
โอ้ขี้แตก
อไปไหนกูโดนไต
กูถ่ายลงโซเชียล
หมัดหูก
เหี้ย
ทนายไพศาล
ทนายไพศาล
Objection เอาไม่ใช่
โดนกู
เออ
โอเคมาแล้ว
คาร์โด
เอา
พร้อมเล่น
อุ้ยไกลจัดไกลจัด
เอ้ยจะเป็นบาร์เป็นไรกูไม่ติด
เป็นกระเทยมั้ง
เป็นไอโอมันดิ
โอ้กูโดน
ไอ้พม่า
ฮะ
มันนานจังวะ
เมื่อกี้อะไรวะทำไมมันเอฟเฟกต์มันบ่นๆวะ
ทำไมปิงมันขึ้นเรื่อยขึ้นเรื่อยๆวะ
ทำไมมันบ่น
มันปิงใช่ไหมบอกกูที
ไม่ได้ปิงมันอืดเกมมันอืด
ใช่ถูกต้อง มันไม่ได้เกมมันอื่นอะไรเยอะ
ปิง60เองโคตรน้อย
เฮ้ย ทำได้ง่าย
60 70ตุ้มเอา
เออ
อืม
เฮ้ย นี่โดนกูระยะไกล
กูถ่ายแล้วนะ กูถ่ายอะไรเมื่อกี้
ยังกระหม่อม
โอ้
ต้องใส่ตัวพีหดหนักเกิน ไอ้ โอ้ย
โอ้
แหน่
เฮ้ยจับ
เอ้ยโอ้โหทำไม
จุบมือ
มันหน่วงยังเลย
เกมมันเหี้ยแล้ว
คนมึง
ไอ้เมนเล่นไปได้ไงวะ
หึอะไร
150เองนะปิงอะ
เช่นกัน ฮะ150เหรอทำไมกู 60เอ้ามาเพิ่มแล้ว
โอ้ย พม่างง
เออ ปิงอะมันปิงอะ
มันเธอมันได้ยังไงวะ
อะไรอะ
บุ้ม แต่ตรงนี้ก็เห็นเมนแหลก
ภาษามากันไปบอก พม่างงมันทำอย่างนั้นได้ยังไง เออทุกคนจะนี่งงมันจะอ่องใครก็ใคร
ใครเห็นก็ว่าตาย
แต่ไม่ตาย
ตายหมด
ไม่มันคือตัวเหี้ยเนี่ย ออฟตะพุต
กูจะไปหาเฮียนั่น
เขาเอาตัวเจอ
เฮ้ย มาได้ครับครับ
อุ้ย ตัวเหี้ยอะไรใช้ดาบอ่ะ
โอ้
มันก็ทำแล้วน่ากลัว
มันคือตัวอะไรเจ้าใช้ดาบก็เจีย
ว้า
อะไร
ที่มันเป็นดาบอ่ะ
ไม่รู้
ต่อสกิลปัง
ตัวมึงแหลกเม่น
ใช่เหรอ
เออ
ดากอนคอมโบเอาไม่โดน
มึงโดนยูกิกูไม่มี skill สักอันเพราะกูยังไม่ได้เอา
แหลกไม่ได้ถามลองถามโอ
แหลกมากเลยตัวมึงอะ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวกูพาไปเกิด
ปล่อย skill ก็แหลกเถอะไอ้เหี้ย
หยอกหยอก ปุ่ม
เจอกูโจ้กูจะกระทืบมึง
กูอยู่ตรงไหนมึงรู้ไหมฮะ
ไม่รู้
มัน
ประเด็นกูดูปิง
แล้วมึงอยู่ไหน
กูขอดูปิงกูอะ
ร้อยกว่า ไปดูตรงนู้นนะ
ปิงกู
อ้าวทำไม
ไปดูตรงนู้นนะ
107
พื้นที่
เอ้ย
ที่ทำลายมันไม่หายไปวะ
177 ปิง
เออ
ปิงอยู่นี่
177เลย
โอ้ย
อ๋อกูว่ามันเป็นของที่พัง
ฮะ
กูว่ามันเป็นของพัง
มันกำลังซ่อมเนี่ย
น่าจะ
เอามันไม่หาย
ไม่หายเอา
มันไม่หาย
มันบั๊กลองกดรีดิ
บั๊ก กดรีให้
กดโหลดเซฟใหม่
ระวังนะครับหาที่ยืนค้ำไว้ไม่งั้นจะ
มันจะมีที่ไหนยืนได้ไอ้เหี้ย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งต้นไม้อย่างเหี้ย
ไม่มี
เอา ไม่มี
เอ้ยมึงไม่ให้กูยืนด้วย กูต้องวิ่งไป
เอ้ย
โอ้ย
อ้าว
อุ้ยยังไม่ตาย
ก็ไม่เป็นไรนี่หว่า เห็นไหม
ต่อยได้
เออลองเช็คที่แหลกไหม
ก็ไม่แหลกแล้ว
นี่ไงปิงเหลือ60เนี่ย
เออ
หายแหลกแล้วหายแหลกเลย
ใช่ไหมล่ะ
จ้า
มึงเหี้ยอะไรเหรอ <laughs> ร้อนเลยเนี่ย
เอ้า
โอ้
อ้า
เอ้ย skill เหี้ยนะ skill 5
ตูม
โอ้คนลง skill 5คืออะไรอ่ะ โอเคไม่มีเช็คตอบรับ
โอ้
นี่ใช่คนลุงตัวเดียวกูเหรอ
ไอ้
มึงใครเนี่ย
คอนาโดโอ้
มึงร้องแทนทำไมวะ
เอ้ยเฮีย
โอ้ย
อย่าทำผม
มึงนะมึง
ใจเย็นลูกพี่
มึงนะมึงมา
กูโดนสับหมดแล้วกูโดนหมดแล้วกูโดนหมดแล้วเฮียกูโดนทุกอย่าง
เอ้ยเฮียเว้ย
เลมอนเชล
กูบิน
เรียบร้อย
พี่อย่าทำของพังเยอะพี่เดี๋ยวมันปิงอีก
ไม่พังไม่ได้กู skill ทอร์นาโดไปแหลกไปขี้เลย
คอนาโด
เจอกูสั่งของจาก dark web
ดูย
กูกาก
แม่มึงอ่ะ
สั่งส้มตำโจ๊ะจากดาวเว็บ
ไม่ดู ไม่เอากาก
อะไรบักโจ
โดนต่อยสวนเลยหลบหนีเลย
นี่มัน
<laughs> ไอ้เหี้ย
นี่เรารับการโจมตีแทน
มันคืออะไร
เหรียญ dark web
เรียนแล้วเหี้ย
เรียนดักควาย
ไอวอล
เมื่อกี้มันปิงมันเป็นที่อะไร
dark web
มันคืออะไร
เหรียญ
เรียนทำอะไรได้
สามารถ ปักมุราสกิ
ลองพุ่งมาเลยลองพุ่งมาดีไหม โอ้ไม่ได้ปะ
เร็วเกิน
มันเริ่มกลับมาปิงอีกรอบมันเริ่มกลับมาปิงอีกรอบแล้ว
มึงดูพื้นดีอ่ะ
โดนฟัน
พื้นยุบ
ฮ่อยอบุ้ม
เอ้ย
เอาแล้วกูผิดอะไร
อยู่ใกล้
อ้าวมึงแล้ว นี้เลย
เฮ้ย
เอ้ยมึงเหี้ย อะไรเนี่ยไอ้ บินไปแล้ว โอ้ยเยอะแล้วพื้นมันพังอย่างเยอะ เออ หาคีราชันหน่อยสัตว์
เอาแล้วกูผิดอะไรวะ
นั่นน่ะสิพิษอะไรวะ
แล้วกูโดน
เอ้ยรำคาญตะคิวดีแล้วมัน
แต่มึงเจอกูไอ้สัตว์ไพศาลเกมมิ่ง
เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยมันเปิดติ
ไพศาลเกมมิ่งไพศาลเกมมิ่ง
มันเปิดติมันเปิด
มึงทำอะไร
ติครับมันเปิดติ
คุณได้ทำอะไรไหมครับ
มันเปิดติครับ
คุณที
ไม่มีครับไม่มี
คุณไปขโมยปิ้งไก่เขาใช่ไหม
ใช่
ใครมันขโมยใครมันกล้าขโมยปิ้งไก่กูจะเอามโหระกาปาดแม่ง
หยุดคุณหยุดทำสิ่งนั้นเดี๋ยวนี้
ไม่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  เฮ้ย
ทำสิ่งนั้นเดี๋ยวนี้
นาโตะอ่ะ
<laughs>
ช่วยหน่อยโอช่วยหน่อยโอ โอ้
อย่าไปช่วย
ไอ้
โอ้
อย่า
สัตว์มึงมันขโมยปิ้งไก่มึงกลับมานี่เลย
โอ้โอ้โอ้ มันเอาปิ้งไก่มาหากูกูแค่
เออเออ
ขโมยตัวเดียวเอง
เออ
กูแค่
โดนต้น
เอานั่นแหละขโมย
ขโมยปิ้งไก่เหรอ
กูแค่
มัน
โดนต้น
ขโมยมึง
ยอมรับแล้ว
ขาเฟรมบอลรัดคอ
ตัวเดียวเองไอ้เหี้ย
มันยอมรับแล้วมาขโมย
ขโมยปิ้งไก่ใช่ไหมมึงนี่เองไอ้สัตว์ชาวบ้านหา
อ้าย
อะไรวะ
กันทั่วเลยมึงนี่เอง
กูแค่ขโมยตัวเดียวเองอย่าทำกู
เกิดอะไรขึ้น
มึงมาปิ้งไก่ไอ้เหี้ยมึงมาปิ้งไก่ไอ้สัตว์
ใจมันเฟรมบอยสบิงกี้บอยแถวนี้
อ้าย
ไอโอโดนต้นขากูรัดคอ
อย่ายุ่งกับกู
โอ้ยขาแห้งๆ
ช่วยด้วย
ปิ้งไก่เหรอปิ้งไก่เหรอ
ทำยังไงวะอีปวด
แล้วมึงเจอผลแสงกูไอ้สัตว์แล้วดาบกูเฉือนฉับไอ้เหี้ย
เฮ้ยนาย
มันดาบโซเชียลพวกผีใส่
กูชอบ
ค่าหัวกู100 ล้านอัพไอ้ควาย
ไปสู้กับตรงนู้นดีกว่า
เอา
เย้
อย่ามา in love ตรงนี้ก็บอก
กูจะฆ่ามึง
โอ้ยไอ้เม่น2,000 คิวเลยเหรอ
อย่ามาสวีทตรงนี้ก็บอก
มึงว่างใช่ไหม
ค่าหัวกู100 ล้านเลยนะ
กากาก ลูฟี่กู20พอ
20 บาท
หมดแล้ว
พี่ยาพี่ผมยอมแล้วพี่ โอ้ยโอ้ยยา
แม่งไม่เห็นมีอีหมดเลยวะ
มึงควาย มึงแล้วมึงทำไมมึงทำไม
โอ้
แล้วกูเป็นง่อยนะ
ไปโนแอคแท็กโอ้ไม่โดนนานี่
พอแล้วไม่เล่นแล้วไอ้เหี้ยปิงชิบหายเลย
<laughs> แบบอื่นเถอะ
ของมันแหลกเลย
กูไปเล่นแบบอะไรมันปั่นๆดีวะ
เหี้ยโอ้ย
เสร็จกู
เฮ้ย เสร็จกู
เฮ้ยเจ๊ดิไอ้ดำ
<laughs> เสร็จกู เล่นแบบอะไรดีวะเนี่ย
อู้
ว้า
เฮีย ไม่มีอะไรจะเล่นอ่ะ
ไม่โดน
ไม่รอด
เฮ้ยเหี้ยแล้วนะ
ฮะ
เหี้ยแล้วนะแบ็คแฟตไอ้เหี้ย
คือ
กูไต่แบ็คแฟตใส่ไอ้แม่นเนี่ย
โอ้ยเรื่องกันต่อ
ไปหน่อย
เออ
เฮ้ยพี่มึงเล่นเฮียเนี่ยพี่
ตุ่มโอ้โห
นะ
ไม่รู้เลยไปเลย
โอ้โดนโอคาลุน โอคาลุน
ในเมื่อเราไม่มีอะไรทำนะครับ
ไอ้เหี้ย
ทีกูรู้มึงอยากเล่นเกมนี้ กูรู้ในแนวมึงเลย
อ่ะ อีกแล้วเหรอ กูเอาอีกแล้วเหรอ
แบบพี่ไอ้โจ
มาดูแต่ก็ว่าหนุก
ชั่วอุ้ยไม่โดนไม่โดน
ก็กดก็แนวกดก่อนนั่นแหละ
นี่ไอสัตว์แล้วปืนกูเฉือนฉับ
แล้วปืน
เอาเพลงอะไรดี
แบบอะไรโจ
ให้กูไม่ตาย
เพลง ทีเพลงอะไร
ไอ้โนเอ็กแท็ก
เพลงอะไรดี
เอ๊ะทำไม
2,000 คิวเลยเหรอ
แน่นอน
เมื่อกี้กูเห็นเป็น
มาแล้วเนี่ย
ไม่นอนเนี่ย
แบ็ครูมะ
มาทีมาดู
ไหนดูอยู่
มาลั่นหน่อย
ฮะ คือเราไม่มีอะไรเล่นจนต้องมาเล่นแบบพวกนี้แล้วเหรอ
เออ
ไม่รู้เว้ย
เล่นฟอเรสอะ
พ่อมึงไอ้เหี้ย
โดริกาโมนา
แล้ววาโลยพีมันเข้าได้ยังไงเหี้ย
ไม่เอาดีกว่าไม่เข้าแล้วเงิน
กู
งอนได้วันเดียวไอ้เหี้ย
เบื่อ งอนวาโล กูเล่นวาโลแล้วจอคอมกูจอฟ้า
ทำไมวะ อันเรียวเอจินไฟทำพิษไอ้สัตว์
กูก็ไม่รู้ เออ
นายหามึง
กูเลยไม่อยากเล่นเลยกูเล่นแล้วคอมมีปัญหา
อันอาจจะแค่บังเอิญก็ได้
ไม่ใช่แค่บังเอิญอะสองครั้งอะ
มันบัง
ทุกครั้งที่กูเปิดวาโล
อาจจะเป็น
มันบังอะไร
บังกลาเทศ
บังขายละบังขายโรตี
แต่บางขายหี
<laughs> สำเนียงมึงไอ้เหี้ย เอ้ยดิดเอ้ยดิดหมุนดิดหมุนดิดหมุนคืออะไรเอ้ย อย่าทำแบบนี้กับฉันดิดมันหมุน
อะไรดิดี้
เออดิดดี้
ไปเล่นเกมนี้โจ้
ทุย ดิดโดได้ไหม
เกม Build a Boat for Treasure
เบีย <laughs> เดี๋ยวบิวบท
กูเคยเจอโบ๊ทบ้างไหมเอาจริง
ไม่เจอ เจอแต่ สิ่งก่อสร้างอะไรไม่รู้เหี้ยโคตรมั่ว
ร่างกาย
มั่วบ้านงาน
กูไปไง
มันเป็นผู้และเพียงทุกคน
ตะกล้องตรงนี้งูมันจะอ่องไข่เข้าไปได้ยังไงวะ ตัวมัง แอล อิว เหี้ยแล้ววะ ลีลีลาลีโน ว้าว
เฮ้ย หางบไม่เกินหมื่นแม่งเอา2,099มาให้
ว้าวว้าว
ก็ไม่เกินอ่ะ ไม่ถึงครึ่งด้วย
ว้าว
เอ้ยไม่ ใช่ 2,099 9,999อ่ะ
ไม่ถึงครึ่ง
เกมว้าว
ทีมเรามาเล่นไป
โอเป็นเหี้ยอะไรโอ
ทีมเรามาเล่นไป
ไอ้เหี้ยไม่เอาลิขสิทธิ์ไอ้สัตว์
เอ้า มันเอาไม่แน่อาจจะไม่มันก็มาจากแมป
I love
ไม่รู้
โอเป็นไรโอ
รู้
ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรเล่นมันเล่นฮาร์ฟซอสไปที
โอ้โห
ไม่เอาเหี้ย มึงไล่อยู่นั่นแหละ
<laughs> ไม่เอาเหี้ย <laughs> กูยังชอบเลยไม่เอาเหี้ย
เล่นเล่นทีไรบิน
ไล่บินจริงๆนะเว้ย
ทำไมวะ
น้ำแดงเต็มอ่ะ
โอเคไม่เอาพอเลิก <laughs> เลิกเลย
เล่นเล่นอีเบดีกว่า
ไอ้ถ้ามึงแบบไปไลฟ์ใน TikTok นะไอ้เหี้ยอันนั้นอ่ะอันนั้นไม่ใช่แค่ไลฟ์บินอันนั้นมันชีบินด้วยไอ้เหี้ย
อ๋อ อ๋อ
ไม่เอาอีเวท
อ่า
ไปเล่น
เอ้า กูจะไปเอาน้ำเหลือ
อย่าไปเล่น กูเล่นเอง
เล่นเอท
เล่นโอได้ไหม
3,500โอ้ my god โอ้โหแม่งเน็ตกากเกินว่ะ โอ้เป็นไรโอ
เล่นโอได้ไหม
ระบบช็อตระบบช็อต
เอ้ยค้าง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 อ้ายค้าง
ระบบช็อตระบบช็อต
โอ้โห
ชัดอะไรอะ
ระบบช็อตเพราะไม่มีเหี้ยทำมันดิ
นาทีเดี๋ยวกูให้ดู
ชอบกระดาษ
ไม่ดูได้ไหม เดี๋ยวปุ่ม E กูเป็นไร
เนื้อเกมก็จะประมาณนี้นะครับ
คีย์แคปมั้ง
อย่าดูเถอะ
ไม่ดูเดี๋ยวไลฟ์บิน
เข้าเข้ามาดูแป๊บเดียวไม่เป็นไรหรอก
โจเจอแบงค์ เจอแบงค์ แบงค์
ไปหนึ่ง
แบงค์ แบงค์
ในนาทีดูดู
เจอไอ้เบนซ์อะ
โจแบงค์มันจะไล่กูแล้ว
ดู
แบงค์เลยที่เหี้ยแบบแบงค์เอาแล้วก็พูดเหมือนได้ไงว่าแบงค์
แบงค์
โอ้
แบงค์ แบงค์และนั่นอะไรข้างหลังมึงอะ
ไอ้บอกขาหัก ตายหามึง
ทำไมกูรู้สึกว่าเหมือนเขาปรับให้มัน ไอ้ของ
ลอง
ซัมเมอร์มันเยอะลงวะรู้สึกมันเยอะ
ลองไลเล่นฮาร์ฟซอสดิ
เยอะลงคืออะไรอ่ะ
เยอะลง น้อยลงก็พอ
<laughs> ไม่ต้องเยอะลงก็ได้นะ
ไม่รู้เนาะ ชอบมันเยอะลง
อ๋อโอเค
มันก็เยอะ
เยอะลงใช่ไหม
ไม่รู้ทำไมของมันดูเยอะ
แต่เยอะลงคืออะไร
<laughs> ไอ้เหี้ยพลาดทีเอาใหญ่
ๆกูบอกแล้วระบบกูบั๊ก
โอเค
บักไม่พอลวนด้วย
<laughs> ทั้งบักทั้งลวนนี่อ่ะ
เมามากเลยเมาจัด
เฮ้ยเหี้ย
อะไรอ่ะ
กูขึ้นมากูขึ้นที่สูงแล้วกัน
ชิบหายละ
อุ้ย เนื้อบอดโหด
อันนี้กลัวข้าง <laughs> เป็นเหี้ยอะไรโอ้ยสัตว์ โอ้ย
ระบบช็อต
อ๋อโอเค
ช็อตนี้ต้องแก้ไง
กูเป็น Terminator
ทีมิเนเตอร์
ไอเทีย
เออเออก็เฮียละ
เดี๋ยว
เนื้อบอดตัวทุกคนเลย เหมือนสติ๊กเกอร์ไว้ไล่ตามมัน
โดมิเนเตอร์เด้งจากนรก
แล้วเป็นดิดดี้อ่ะ
ไม่เอา
อืม
เดี๋ยวมาแซว
ตายเถอะไอ้เหี้ยออกแม่งเลยมันไส้ไม่มีอะไรทำ เอ้ยไม่มีอะไรทำจริงก็ได้
มึงเล่นอะไรเนี่ย เล่นอะไร
ฮะ
เมื่อกี้มึงเล่นอะไร
ไททัน
มามึงมาเล่นอีเวนมาเล่นเพลิน
ง่ายเดียว
เล่นเพลิน
เฮ้ยเด็กเล่นเยอะนะเว้ยเด็กอาจจะบอกไลฟ์อีเวนอะไรเงี้ย เล่นเยอะนะเว้ย
เอ้ย อันนี้อาจจะ
เด็กเล่นเยอะนะเว้ยหนุ่มอีเวน
แค่ไปแวร์เพื่อเจอ
เต็ม
ไม่เอา
เล่นเยอะเล่นเยอะขอขึ้นไลฟ์ด้วย
เอ้ย
อุ้ยโออุ้มท่านี้
ใช่ไง โอ้ my lady เหรอ
ไป
พี่เป็นยูทูบเบอร์มากราบขอขึ้นไลฟ์หน่อยครับ
มันไง
ไปยัง
พี่ครับขอออกช่องหน่อยครับ
ใครเสือกเสือกเสือกมันต้องพูดคุยกู
เฮียกูอย่างชอบ
วายวาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูจะไปอาบนะเออมึงลงละมึงขึ้นไลฟ์ดิขึ้นไลฟ์ใหม่อะ
อ่า
ลงอีเวน